สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะตันก็นำกระเป๋ามารีวิวให้ดูอีกแล้วค่ะวันนี้ตันเอา Louis Vuitton นะคะเป็นรุ่น Eden นั่นเองค่ะใบนี้เป็นลาย monogram นะคะแล้วก็ด้านข้างของเขาเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบ หนังที่เป็นสีแบบแดงแบบมีติ่งชมพูนิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของ รอบตัวน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านใต้นะคะก็แฝงด้วยความหรูหราแม้กระทั่งตรงใต้นะคะคือเขาจะมีหมุดที่แม้กระทั่งหมุดเนี่ยเขายังมี detail ของแบบปั๊มว่า Louis Vuitton นะคะเดี๋ยวตันจะแปะรูปชัดๆให้ดูเนาะในส่วนของด้านหน้านะคะก็เป็นอะไหล่สีทองนะคะสวยมากๆนะคะ แล้วก็ปั๊ม Louis Vuitton แล้วก็โลโก้ LV นะคะ ในส่วนตรงข้างหลังนะคะในของที่เป็นคาวไฮนะคะตรงนี้นะคะเขาปั๊มอีกค่ะซึ่งแบบมันคมชัดมากๆเลยนะคะทุกคนลองดูได้เลย ส่วนด้านข้างนะคะทั้งสองข้างของน้องนะคะเขาก็จะมีห่วงนะคะเอาไว้ห้อยแม้กระทั่งห่วงอ่ะทุกคนตรงเนี้ยข้างๆมันเนี้ยนะคะก็ยังมีปั๊มว่า Louis Vuitton อ่ะแล้วก็แม้กระทั่งหมุดตรงนี้ก็มีนะคะเดี๋ยวตันจะแปะรูปให้ดูเนาะถึงความแบบ รายละเอียดของมันนะคะ เวลาเราเปิดนะคะเราก็ กดแบบนี้มันก็เด้งออกมานะคะ เปิดมาด้านในตรงนี้ก็ยังเป็นหนังอยู่เนาะแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีปั๊มว่า Louis Vuitton Paris นะคะใบนี้ Made in France นะคะส่วนด้านในนะคะตรงนี้จะเป็นกำมะหยี่นะคะสีแดงค่ะ ก็เข้ากันดีเลยคือแซบยันข้างในนะคะช่องเขาเนี่ยก็จะแบ่งเป็น3 part ด้วยกันนะคะนี่ก็คือช่องตรงกลางใหญ่ๆนะคะก็มีช่องข้างหน้าก็มีช่องตรงนี้แล้วก็ในส่วนตรงข้างหลังเนี้ยนะคะเขาก็จะมีช่องซิปให้ด้วยนะคะ ซึ่ง ตัวหัวซิปเขานะคะเดี๋ยวตันแปะรูปให้ดูนะคะมันไม่สามารถที่จะแบบแงะออกมาได้นะคะ เขาก็จะมีความคมชัดในทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็ มันยังมีช่องตรงนี้อีกนะคือช่องเยอะมากๆเลยเห็นใบแค่นี้คือเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับไซส์เดี๋ยวตาลจะแปะไว้ให้ดูนะคะแล้วก็ลองเทียบกันดูแล้วกันว่าขนาดนี้เหมาะกับคุณไหมใส่โทรศัพท์ได้หรือเปล่านะคะในส่วนของ Date Code นะคะเวลาเราจะดูว่ากระเป๋าใบนี้นะคะผลิตจากประเทศอะไรนะคะแล้วก็ปีไหนนะคะให้เปิดช่องซิปตรงนี้เลยค่ะแล้วก็ลองล้วงมือนะคะเข้าไปนะคะ น้องจะมี นี่นะคะ Date Code อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตันจะแปะรูปไว้ให้ดูนะคะ ส่วนใหญ่อย่างกระเป๋าอย่างนี้นะคะ เวลาเราจะดู dress code นะคะถ้าแบบหาไม่เจอนะคะ ลองพยายามล้วงตามช่องหรือตามขอบนะคะ ก็จะเจอ แล้วก็ใบนี้นะคะ เขามีสายมาด้วย ซึ่งสายนะคะ เขาจะเป็นสายแบบ2ท่อนเนาะ คือเขาสามารถ แกะออกจากกันได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับได้ถึง5ระดับนะคะ นี่ แม้กระทั่งตัวตะขอของเขานะคะ ก็ยังแบบมีความคมชัดนะคะ ปั๊ม ได้อย่างคมกริบนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวตันจะใส่ให้ดูเนาะ ในส่วนของการใช้งานนะคะ เราสามารถถือธรรมดาได้นะคะ หรือว่าคือใบเนี้ยสายที่เขาให้มามันเป็นสายแบบ2ท่อน ซึ่งมันจะไม่ได้ยาวนะคะ ก็มันจะได้ shoulder bag นะคะ หรือว่าแบบ ถือแบบยาวๆ แบบนี้นะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง White Brandname ด้วยค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆดีๆแบบนี้นะคะ และสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะซื้อหรือว่าจะขายสินค้าแบรนด์เนมแท้นะคะ ก็อย่าลืมคิดถึงเรานะ ร้าน White Brandname ยินดีให้บริการค่ะและร้านของเราเนี่ยอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะคะ ชั้น G ค่ะ ตรงข้ามท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ